วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้หลายๆคนอยากจะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปไหว้พญานาคนะคะ หรืออยากหลายคนอาจจะไปคำชะโนด หลายคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานโยกย้ายงานโยกย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับภาระค่อนข้างเยอะเหนื่อยและหนักนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ระวังปัญหานะคะ เกี่ยวกับคดีความนะคะ เอกสารการเงินนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง มีโอกาสได้ติดต่อสถานที่ราชการนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีขาว แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 842 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ